วันนี้ทำงานเสร็จแล้วครับผม รับจ๊อบเสร็จแวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูหมักครับผม อันนี้ของป้านีนะครับ อันนี้ของแอ๊กลูกชิ้นเนื้อเปื่อยครับผม ร้านนี้ขายไม่แพงนะครับ ชามละสามสิบบาทนะครับ อันนี้ลุงแอ๊กเอาพิเศษครับผม สี่สิบบาทนะครับ น้ำตกข้นๆลงไปครับผม อืม โอ้โห พี่น้องเป็นตาแซ่บหลาย อ่า ปรุงกันเลยครับ อันนี้ของป้านีนะครับ ใส่น้ำส้มลงไปครับผม ตามด้วยพริกป่นครับผม เส้นเล็กลูกชิ้นหมูหมักนะครับ โอ้โห เติมความหวานครับผม น้ำตกนะครับ สามสิบบาทครับชามนี้ครับผม เครื่องแน่นๆ ถือว่าไม่แพงนะครับ โอ้โห ใส่โหระพาลงไปครับผม แม่เข้ากันครับ ก๋วยเตี๋ยวกับโหระพานะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็ของแอ๊กครับผม เครื่องแน่นๆอีกครับพี่น้อง เส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อเปื่อยครับผม มาปรุงกันเลย ของแอ๊กก็จัดจ้านหน่อยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ พริกป่นลงไป อ๋อ น้ำตาลไม่ใส่นะครับ กินก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่น้ำตาลนะครับผม ถ้าเป็นก๋วยจั๊บนี่ใส่ครับผม เปรี้ยวๆหวานๆ แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่ผมยังไม่ใส่ครับ ใส่น้ำส้มลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาครับผม อืม อืม หอมหอมหอม มามาพี่น้อง สดร้อนๆครับ รับจ็อบมาเหนื่อยๆนะครับ วันนี้ไปตัดกิ่งไม้มาโห ร้อนมากแล้วก็เหงื่อออกเยอะครับผม หิว ชิมเมืองน้ำกัน อ่า แซ่บคือเก่าพี่น้อง สดร้อนๆ ขอเติมโหระพาลงไปหน่อยครับผม กินเข้ากันครับผมน้ำตก พี่น้องเลย น้องเนื้อเปื่อย โหระพาที่เก็บมาครับเอามาเองครับ แซ่บหลาย โหระพาใส่ครับผม ผมชอบกินผักเยอะๆครับผม กินไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนมากจะถ่ายคลิปทำนะครับ คลิปกินไม่ค่อยได้ถ่ายครับ กินไม่ค่อยเก่งครับผม
เมืองไทยค่ะ ไอ้ตรงนี้สามารถรวมเป็นวิดีโอได้ใช่ไหม
กินไม่สุภาพยังไงก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ช่องน้อยๆลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับผม